ความกังวลนี้นะครับ คุณพีระพันธุ์วันนี้ในฐานะที่นั่งเป็นรองนายกอยู่ด้วยแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอยู่ด้วย แกบอกว่าจะต้องมีการแก้ไขอะไรบางอย่างแล้วครับในเวลานี้กับข้อกังวลที่ประชาชนสนใจ แกบอกเดินหน้ารื้อโครงสร้างราคาพลังงานใหม่ และก็เพื่อป้องกันปัจจัยสงครามทำให้ราคาน้ำมันพุ่ง ต่อมาเรื่องพลังงานวันนี้คนก็มีความกังวลว่าสงครามเกิดขึ้นแล้วนะแล้วมันอยู่ในเขตของตะวันออกกลางฝั่งอาหรับนี่เป็นแหล่งผลิตน้ำมันที่ขนส่งกันทั่วโลกเลยแล้วก็ยังมี ช่องทางการเดินเรือที่สำคัญด้วย นะครับมีความเสี่ยงต่อหลากหลายประเทศที่จะเข้ามาพุ่งรบกันในจุดพื้นที่เสี่ยงในการขนส่งลำเลียงน้ำมัน อาจจะมีการลดกำลังการผลิตทั่วโลกซึ่งก่อนหน้านั้นลดกันมาแล้วนะ ทีนี้น้ำมันมันก็จะแพง ประเทศไทยเรามีทรัพยากรทั้งก๊าซและก็น้ำมันอยู่บ้างแต่เราก็ไม่ได้รู้แน่ชัดหรอกครับว่ามันเท่าไหร่กันแน่ยังคงเป็นสิ่งที่เป็นแดนสนธยาเรื่องพลังงานก็เหมือนกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นในค่ายทหารเลยครับคนนอกมิอาจ รู้และหยั่งถึงได้ ความกังวลนี้นะครับ คุณพีระพันธุ์วันนี้ในฐานะที่นั่งเป็นรองนายกอยู่ด้วยแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอยู่ด้วย แกบอกว่าจะต้องมีการแก้ไขอะไรบางอย่างแล้วครับในเวลานี้กับข้อกังวลที่ประชาชนสนใจ แกบอกเดินหน้ารื้อโครงสร้างราคาพลังงานใหม่ และก็เพื่อป้องกันปัจจัยสงครามทำให้ราคาน้ำมันพุ่ง ในวันที่ 3 พฤศจิกายนพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.เห็นชอบให้ใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลแก๊สโซฮอล ลง 2.50 บาทต่อลิตรมีการประเมินหรือไม่ว่าจะส่งผลกระทบอย่างไรหากใช้เงินกองทุนน้ำมัน คุณพีระพันธุ์เลยระบุไว้ไปว่าถ้ามีก็คงทำไม่ได้ถ้าสถานการณ์โลกทำให้ราคาน้ำมันขึ้นก็เป็นอีกเรื่องทั้งนี้ตนเคยกล่าวไปแล้วว่ามาตรการต่างๆเหล่านี้เป็นมาตรการระยะสั้นตนคิดว่าต้องปรับศึกษาโครงสร้างแบบใหม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดปัญหาเวลาราคาน้ำมันโลกลดลงหรือเกิดสถานการณ์ต่างๆเราต้องเต้นตามกระแสเราควรหาทางทำให้ราคาพลังงานในประเทศนิ่งให้ได้และทำให้เกิดผลกระทบได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกให้ลดน้อยลงมากที่สุดครับเพราะฉะนั้นการจะทำตรงนี้ต้องปรับปรุงกฎหมายและรูปแบบการทำงานหรือการกำหนดวิธีดูแลระดับราคาพลังงานให้เป็นรูปแบบใหม่ไม่ใช่แบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ผู้สื่อข่าวถามว่าหากมีการสู้รบในต่างประเทศยืดยาวซึ่งมีแน่ๆนะครับ อาจจะมีผลกระทบในเรื่องพลังงานคุณพีระพันธุ์กล่าวว่าถ้ามีปัญหาแบบนี้กระทบกันทั่วโลกอยู่แล้วแต่ตนคิดว่าทุกประเทศต้องคิดหาว่าปัญหาแบบนี้มันคืออะไรแล้วจะดูแลป้องกันตัวเองอย่างไรซึ่งประเทศไทยก็หนีไม่พ้นเราจึงต้องมานั่งคิดว่าทำอย่างไรเมื่อเกิดเหตุต่างๆเพื่อกำกับดูแลราคาพลังงานให้อยู่ในหลักที่ประชาชนไม่เดือดร้อนไม่ใช่ปล่อยนิ่งให้อยู่แบบที่มันเป็นมาไม่งั้นเราจะเจอผลกระทบอีกแบบหนึ่งซึ่งขณะนี้ตนกำลังศึกษารูปแบบใหม่เพื่อจะดำเนินการให้เกิดขึ้นจริง นะ ในส่วนแนวทางต่างๆ มีแต่ยังไม่ได้แต่ยังพูดไม่ได้ยังสรุปว่าเป็นแบบไหนไม่ได้หากพูดไปก่อนก็จะทำให้เกิดความสับสนเอาเป็นว่าตอนนี้เรากำลังหาวิธีการใหม่ในการรักษาระดับราคาพลังงานไม่ให้เกิดผลกระทบและนี่วรรคสำคัญคุณพีระพันธุ์บอกว่าที่มันกระทบมันก็จะกระทบจากปัจจัยภายนอกนั่นแหละครับแล้วก็ย้ำอีกคำหนึ่งคือมี คิดอยู่แต่พูดไม่ได้ นะ คือ ถ้าปรึกษาเจ้าสัวพลังงานก็คงจะได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าปรึกษาประชาชนก็คงจะได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครที่พูดไม่ได้ก็ไม่รู้จะออกมาในมุมที่ดีกับประชาชนหรือดีกับเจ้าสัวนะครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580